มาเป็นกะเพราหมูกะเพราหมูสับวันนี้ ต้องทอดไข่ดาวก่อนกะเพราหมูสับอย่าลืมไข่ดาว เดี๋ยวทอดไข่ดาวก่อน ไข่ดาวสามฟอง มันคู่กัน กะเพราหมูสับมันต้องคู่กับไข่ดาว สักครู่ ในกระทะ โรยเกลือไปหน่อย แล้วมันจะไม่ติดก้น ขอเป็นไข่ดาวก่อนเดี๋ยวตามด้วยกะเพรา เราจะได้ใช้น้ำมันทีเดียวเลย อ่ะหนึ่งลูก อ่ะเดี๋ยวทอดให้เสร็จก่อน อ่ะเรียบร้อยสามฟอง ตอนนี้ต่อด้วยกะเพราเลย น้ำมันนี้เราไม่ใช้เลยนะ อืมไม่ต้องใช้น้ำมัน หมูบดใส่ลงไป รวนให้แตกมันเลยน้ำมันไม่ต้อง ผมใช้เป็นพริกแห้งนะครับเนี่ย พริกแห้งโขลกกับพริกไทย จะได้เผ็ดร้อนหน่อย ใส่ลงไปเลยนี่ ใส่ลงไปเลย ปรุงรสก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรมาก อืม นะ ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมถ้าลองจาบแล้วก็ น้ำตาลนิด ผงนัวอย่าลืมผงนัว ตะกร้าหน่อย ตามด้วย ซอสปรุงรสใส่ไป น้ำปลาหน่อย ซีอิ๊วนิดแล้วดูว่าผมจะเอากะเพราที่ไหนมาในครัวนี้ข้างๆครัวนี่แหละเนี่ยเนี่ยดู กะเพรา นี่ นี่กะเพรา ไม่ต้องไปเอาที่ไหน ตัดเลย กะเพราก็อยู่ข้างครัวเรานี่แหละครับ ยิ่งตัดยิ่งแตกครับกะเพรา รูดเลย ช่วงระหว่างเรารอหมูรูดกะเพราเลย กะเพราก็อยู่ข้างครัวเราเนี่ย รูดเลยไปล้างนิดนึง เรียบร้อย ที่แล้ว นี่ลงเลยกะเพรา ข้างบ้านเรา หมูไข่ดาว อ่ะไปเสิร์ฟเอาขึ้นเลย เรียบร้อยเป็นไงสีสันสวยงามไหมอ่ะตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วไข่ดาวก็เรียบร้อย กะเพราหมูสับ แบบบ้านๆครับไม่ต้องเรื่องเยอะ อ่า อ่ะนั่นนี่ใส่มาใหม่เนี่ยโอ้